ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม RGB LONORAGE นะผมวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสิบเอ็ด นะอ่ะก็คือเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะผมก็เซิร์ฟเวอร์ผมมันมีอะไรบ้างก็ เราเข้าไปดูกันเลยนะก็อย่างแรกเราก็เกิดมาอยู่ใน spawn นะผมที่ข้างๆจุดเกิดก็จะมีเป็นทางด้านของของฟรีนะผมของฟรีก็จะได้รับตามนี้เลยนะผมของฟรี ก็นี่นะผมของฟรี อ่าสิบตัว อันนี้ผมรับไปแล้วนะผมก็ไม่สามารถรับได้อีกนะก็ของฟรีก็ประมาณนั้นก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลแอดมินนะผมสามารถติดต่อได้ที่เซอร์ดักนั่นเองนะผมก็มีข้อมูลบอกนะผมว่าสามารถติดต่อแอดมินได้ที่ไหนบ้าง ต่อไปทางด้านขวามือนะผมมือโทษทีต่อไปทางด้านขวามือก็จะเป็นทางด้านของขุดถ่านนะผมอาชีพขุดถ่านก็ต้องใช้ขวานอันนี้หนึ่งอันนะผมเพื่อขุดถ่านนะอ่า แล้วเราเอาขวานนั้นมาจากไหนก็เอามาจากตรงร้านค้าตรงนี้เลยนะผมก็นี่นะผมขวานนี้ราคาสามร้อยบาทนะผม เออโหเงินไม่พอครับผม ต่อมาก็จะเป็นอ่าตรงนั้นเรารีวิวแล้วต่อไปก็จะเป็นอ่าทางด้านของ quest ประจำวันนะผมก็ออนไลน์สองชั่วโมงผมรับเงินสองร้อยบาทอันนี้ผมทำไปแล้วนะผมก็ไม่สามารถรับได้ก็อาทิตย์หนึ่งรับได้ทีหนึ่งนะผม อันนี้ก็ ฆ่าผียี่สิบตัวฆ่าผีตัวไหนก็ได้ยี่สิบตัวผมก็ quest ประจำ quest ประจำสัปดาห์ผมแอดมินจะรีทุกอาทิตย์นะผมก็จะ อ่าตรวจสอบ quest ให้ถี่ถ้วนก่อนถูกรีนะผม แอดมินก็จะทำการรีประมาณวันอ่าช่วงประมาณวันวันเสาร์ตอนเที่ยงผมก็จะรี quest นะผมต่อไปก็จะเป็น รายละเอียดการเติมเงินนะผมเรามาดูกันว่ารายละเอียดการเติมเงินมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นแพ็คเริ่มต้นแพ็คเริ่มต้นก็จะมีทั้งด้านของเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วก็อุปกรณ์เริ่มต้นก็ได้แก่ขวานเบ็ดตกปลาแล้วก็เหยื่อนะผมส่วนเบ็ดตกปลาเนี่ย เราทำยังไงเหรอเบ็ดตกปลาเดี๋ยวผมจะรีวิวเบ็ดตกปลาให้ดูเลยนะผมว่ามันเป็นยังไงนะ มันมีหน้าตาเป็นรูปแบบไหนอ่า give money ของให้ผมก่อนนะผม ห้าพันไปหนุ่ม อ่าผมก็ให้เราซื้อเบ็ดตกปลามาก่อนแล้วก็ค่อยซื้อเหยื่อนะผมเหยื่อตกปลาก็ราคา น่าจะ ยี่สิบบาท ราคายี่สิบบาทนะผมก็วิธีการตกก็คือเราเราแตะ เรากดคลิกขวาผมแล้วก็ตกไปแล้วก็รอนะผมรอรอไปมันจะมีข้อความเตือนมาว่าเออคุณได้ปลานะคุณไม่ได้ปลานะก็จะประมาณนั้นนะผมก็รอไป ถ้าเกิดไม่มีอะไรขึ้นก็กดไปเรื่อยๆนะผม ชิวๆกันไปอ่าก็จะขึ้นประมาณนั้นนะผมก็ถ้าไม่ได้เหยื่อก็ถ้าไม่ได้ปลาก็จะขึ้นประมาณนั้นผมแต่ถ้าเกิดได้ปลาเราสามารถเอาปลามาขายได้นะผมตรงนี้นะผมห้าตัวราคายี่สิบนะเออคุ้มๆกันไป ก็เหมือนเป็นงานเสี่ยงดวงแบบเป็นอาชีพแบบ เสี่ยงดวงอ่ะเออเราสามารถตกแล้วก็เดินไปเรื่อยๆได้นะ อ่าตกปลาแบบ real time โคตรเฟี้ยว ก็ระบบผมทำได้แค่นี้แหละเออก็ทำใจเอานะครับผมก็ ฮ่าฮ่าได้ปลามาตัวเดียวครับผม ยี่สิบบาทได้ปลามาตัวเดียวก็ดูเอาเองว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะผมแล้วแต่คนนะแล้วแต่ดวงครับผมอันนี้ก็มีคำอธิบายลง นิดหน่อยนะผมต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ quest อ่าจุดฟาร์มเริ่มต้นนะผมเหมาะต่อการเริ่มต้นนะผมก็ระวังการโจมตีของ monster จะสร้างความเสียหายต่อเกาะนะผม อ่าสามารถเล่นเนื้อเรื่องเพื่อรับของรางวัลแล้วก็เกาะไม่สามารถทำใหม่ได้ก็คือแบบอย่าให้เกาะแตกนะผม ต่อไปก็เดินมาข้างหน้าหน่อยก็จะเจอจุดฟาร์มนะผมเป็นจุดฟาร์มอ่ารายละเอียดซอมบี้นะผม drop อะไรบ้างนะประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นอ่า ซอมบี้เลเวลสองผม drop ประมาณนี้นะผมต่อไปก็จะเป็นที่ craft ปืนนะ เราก็สามารถดูได้ว่า มัน craft ปืนอะไรได้บ้างนะผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าปืน craft ผม damage damage สี่นะผมอันนี้ก็จะเป็นปืน เอ็ม หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ก็คือปืนลูกซองนี่ครับผมยิงสองเม็ดแตก ต่อไปก็จะเป็นอาชีพขุด ขุดเหล็กเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเหมือนกันกับถ่านเลย ครับผมก็ต้องมีอันนี้นะ โอเคมันจะมี item บอกอยู่ว่าต้องควรเอายังไงควร มี item ชิ้นไหนบ้างอ่าต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆนะผมไม่มีอะไรนะยังไม่มีอะไรตอนนี้นะ ผมกำลังทำอยู่ครับตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมต่อไปก็เป็น จุด warp อืมจุด warp ไม่มีอะไรก็ยังไม่มีอะไรต่อไปก็จะเป็นร้านค้า key นะผม ประเภท key เนี่ยผมซื้อมาก่อนเลยแล้วแล้วสุ่มตรงนี้นะผม นี่ครับผมเหมือน ซี เอส จี โก อ่ะเออแบบเหมือนพวกแบบไอ้นั่นอ่ะ ก็สุ่มไปผม ไม่สามารถเอาได้นะไม่สามารถหยิบได้นะ ได้เนื้อเนื้อเน่าครับผมก็เกลือเออ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดการเติมเราบอกไปแล้วเนาะเราก็มาดูกันได้นะผมว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีอะไรกันบ้างนะก็สามารถมาติดตามกันได้ในที่ กลุ่มนะผมเดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์กลุ่มไว้นะว่าสามารถติดตามตรงไหนได้บ้างนะผมหลังจากนี้ผมก็จะ อ่าอัปเดตไปเรื่อยนะถ้าเห็น monster เกิดแบบนี้ปกตินะผมเดี๋ยวผมถ้าเปิดปกติก็จะไม่มี monster แล้วเพราะว่าผมจะไปเซตใน config นะผมก็จะไม่ให้ monster มันเกิดนะผมมันเกะกะเกินนะผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ครับผมกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะส่วนนี้ไปสวัสดีครับ